สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์ของ Mazda CX ห้า ครับ โดยถ่านที่เราจะเปลี่ยนก็สามารถหาซื้อได้จากร้านสะดวกซื้อนะครับ
สิ ทำได้ไหม เราแกะตรงนี้ออกก่อนนะ
เริ่มจากตัวรีโมทนะครับ เราเอากุญแจออกมาก่อนนะครับ แล้วกลับด้านตัวกุญแจ แล้วเราก็เสียบกลับเข้าไป
ตรงนี้
ทีนี้ก็ค่อยๆบิดกุญแจนะครับ เพื่อให้รีโมทอ้า เอามือ กำประคองเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันหักนะครับ แล้วก็ค่อยๆบิด ค่อยๆงัด แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ยินเสียงแครก แล้วก็ออกมา พอออกแล้วคราวนี้เราก็แกะฝา ที่ปิดตัวถ่านออกนะครับ แล้วเราก็เอาถ่านอันใหม่ใส่เข้าไปแทน แล้วเราก็ปิดฝาเหมือนเดิม แล้วคราวนี้ก็กลับมาปิดที่ตัวรีโมท กดให้สนิทเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เราก็ใช้งานต่อได้แล้วครับ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ